อ่ะสวัสดีฮะ วันนี้ก็มาอีกหนึ่งหน้างานของผมนะครับ เป็นเขื่อนริมน้ำนะครับ เป็นริมน้ำ ริมบึงขนาดใหญ่นะฮะในหมู่บ้านใหญ่ พูดไปใครๆก็รู้จักนะหมู่บ้านนี้ <coughs> ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการ ผูกเหล็กเทคานนะครับ อันนี้คือ stay กันแบบทีๆเลยนะฮะ stay กันแบบทีๆเลยนะครับเนี่ย อันนี้คานเท่าไหร่นะครับ ช่างนาฏ เจ็ดสิบ แถมให้สิบเซนเดิมกับลูกค้ายี่สิบหกสิบนะ ก็เป็น
ตอนนี้เป็นตอนนี้เป็นยี่ห้าเจ็ดสิบนะ
เป็นยี่สิบห้าเจ็ดสิบโอเค
ความหนาให้อีกห้าเซน
คือเดิมเนี่ยหกสิบยี่สิบนะ ตอนนี้ก็เป็นยี่สิบห้าเจ็ดสิบนะครับ แล้วก็ดู stay นะ ถี่มากเลยนะ ทุกเมตรเลยนะ เหล็กสิบหกด้วยนะ อ่ะโอเค เหล็กคานสิบหกนะครับ คือแถมแถมให้หมดเลย <laughs> เดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะ เดี๋ยวดูภาพรวมไปก่อน เออ มัดเหล็กไป อ่านี่นะฮะ ก็เป็นบึงน้ำขนาดใหญ่เลย
นี่แต่ตัวโอนมาตายเมื่อกี้นี่จบลูกก็ที่มาตายไงอย่างเรา เที่ยงมาอาทิตย์นึงแล้วยังไม่เที่ยงเลย
อันนี้เป็น footing นะครับ ก็เป็น เหล็กที่เสียบก็เป็นเหล็กสิบ ครับ อันนี้ก็เป็นเหล็กสิบสองนะฮะ เป็นเหล็กที่เสริม dowel อยู่ใน อยู่ในเข็มเลยนะฮะ สั่งมาจากโรงงานเลยนะครับ เสริม dowel สี่เส้นเป็นเหล็กสิบสองข้ออ้อยนะฮะ แล้วก็อันนี้เป็น footing นะครับ แล้วก็ดึงเหล็ก stay มาตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เป็นเข็ม เสริม dowel มาจากโรงงานเลยนะครับ สี่เส้นเป็นเหล็กสิบสองเหล็กข้ออ้อยสิบสองนะอย่างที่เห็นนี่นะฮะ แล้วก็ ทุกต้นเลยนะครับ เหล็กเสริม dowel หมดนะครับ ในเข็มเลยนะ นี่นะครับ อันนี้ก็เพิ่มสเปคให้ลูกค้านะครับเป็นเหล็กข้ออ้อยสิบหกมิล จะเห็นว่านะครับ ทีมงานก็เชื่อมเหล็กติดเลยนะครับ นั่นก็เชื่อมติดหมดเลยนะ อันไหนเชื่อมได้เชื่อมติดหมดเลย เพื่อความแข็งแรงนะครับ แล้วก็ คานเนี่ยเดิมเนี่ยขนาดยี่สิบคูณหกสิบนะฮะ นี่เราก็เพิ่มให้ลูกค้าไปเลยนะครับ เป็นยี่สิบห้าคูณเจ็ดสิบนะครับ คานก็จะใหญ่เป็นพิเศษนะครับ นะฮะแล้วก็ stay ก็เห็นเห็นเลยนะทีทีเลยนะครับ ทุกทุกเมตรเลยนะ
เพิ่มขึ้นมาอีก สี่ต้น
อืม เพิ่ม stay ให้อีก
ต้นเดิมสองเมตรอันนี้เหลือเมตรห้าสิบ
อ่านะครับ ก็ stay เพิ่มให้อีกสี่ต้นนะครับ ก็ เฉลี่ยเฉลี่ยกันไปนะ ก็เฉลี่ยประมาณเมตรกว่าถึงเมตรห้าสิบนะ ช่วงช่วง stay นะฮะ นี่เห็นนี่นะ อ่ะนี่นะฮะก็วันนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการผูกเหล็กนะครับแล้วเดี๋ยวก็ มาดูวันเทอีกทีหนึ่งนะถ้าผมมาได้ผมก็จะมานะเพราะว่า วันเทก็ วันจันทร์นะแต่ว่าวันนี้วันที่ผมถ่ายคลิปนี่วัน พฤหัสนะครับ ก็ขอเวลาทำสักสองวันนะก็เสร็จ อ่ะนี่ สำหรับเนี่ยดูนะฮะมันจะเป็นปัญหาสำหรับบ้านที่อยู่ริมน้ำประมาณเนี้ย แล้วก็ตลิ่งมันชันมันชันดิ่งลงไปเลยอะนะครับ ช่วงที่น้ำขึ้นไม่เป็นไรนะแต่ถ้าช่วงน้ำลงเนี่ยจะมีปัญหาเยอะเพราะว่า แรงดันมันไม่มีนะ ไม่มีแรงดัน
แกะแกะแกะเทลงเลย
ตลิ่งมันก็มีโอกาสพังนะครับ อ่ะนะก็ตามนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะฮะ นะครับสำหรับท่านเจ้าของบ้านนะครับที่มีปัญหานะครับ ตลิ่งพังนะฮะรั้วเอียงรั้วทรุดบ้านริมน้ำแบบนี้นะครับ ติดต่อทีมงานได้นะครับศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก เก้า ศูนย์ แปด เจ็ด แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก เก้า ศูนย์ แปด เจ็ด แปด นะครับโอเควันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ